การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ
ดาเรียกล่าวอำลาสามีครั้งสุดท้ายทั้งน้ำตา เมื่อทุกอย่างก็ดำเนินมาถึงวันสุดท้าย แต่บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าที่ทุกคนพร้อมใจกันรวมส่งพระเอกในดวงใจกลับฟ้าไปด้วยกัน โดยมีการนำอัฐิไปลอยอังคารในพื้นที่เกาะเต่า อันเป็นสถานที่ที่ทั้งสองพบรัก และก็ยังเป็นสถานที่ที่อ๋อมชอบไปดำน้ำอีกด้วย โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ส่วน โดย สอง ส่วนแรกก็จะนำไปลอยอังคารที่ปากน้ำ และนำบางส่วนไปลอยที่บริเวณทะเลแถวเกาะเต่า และก็จะแบ่งไปไว้ที่สถูปของครอบครัวในจังหวัดสงขลา เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างอ๋อมและก็ดาเรีย ครอบครัวทั้งสองฝ่ายรับรู้ และในคืนสุดท้ายที่ดาเรียพาคุณแม่ไปเคาะโลงพูดคุยบอกลาลูกเขย คุณแม่ของดาเรียถึงกับร่ำไห้ไม่หยุดเป็นภาพที่สะเทือนใจไม่น้อย ซึ่งในวันสุดท้ายนี้ก็มีเพื่อนของอ๋อมเข้ามาร่วมไว้อาลัยและกล่าวคำร่ำลา รวมถึงภรรยาของอ๋อมอย่างดาเรียก็ได้ขึ้นกล่าวไว้อาลัยเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแต่ละประโยคที่เอ่ยออกมาก็เป็นคำกล่าวที่บอกเล่าถึงความรักและความผูกพันที่ดาเรียมีต่ออ๋อม โดยดาเรียเธอก็ได้กล่าวไว้อาลัยเป็นภาษาอังกฤษ โดยมีเนื้อหาประมาณว่า ความจริงที่ว่าอ๋อมไม่ได้อยู่ที่นี่กับเธออีกต่อไป มันทำให้หัวใจของเธอแตกสลายและไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว เธอปรารถนาที่ให้อ๋อมอยู่ในชีวิตของเธอ อ๋อมเปรียบดั่งความฝันของเธอ ความรักและความคิดถึงไม่มีวันเลือนหายไป การที่มีอ๋อมอยู่เคียงข้างทำให้เธอรับรู้ หากเธอสัญญาอ๋อมจะมาหาทุกวันใช่ไหมอ๋อมจะอยู่ในใจของเธอตลอดไป ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราจะอยู่ด้วยกันเสมอ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำทุกอย่างที่เธอมอบให้ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่อ๋อมสอนเธอ สำหรับทุกช่วงเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกัน และสำหรับทุกอย่างที่อ๋อมทำเพื่อเธอ อย่างที่อ๋อมพูด ตอนนี้อ๋อมได้ยินเสียงของเธอแล้ว และเธอก็จะอยู่ใกล้อ๋อมตลอดไป เธอเชื่อมั่นสุดหัวใจว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง และก็จะอยู่ด้วยกันในชาติหน้า จากภรรยาที่รักของเธอ เหมือนเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก ก่อนประโยคสุดท้าย ดาเรียก็ได้พูดภาษาไทยว่า ฉันคิดถึงคุณ และจะรักคุณตลอดไป
From your loving wife Daria. ฉันคิดถึงคุณและจะรักคุณตลอดไปค่ะ
ถึงดาเรียเธอจะเป็นสาวชาวโปแลนด์ แต่เธอก็เรียนรู้วัฒนธรรมไทย ยกมือสวัสดีไหว้ และก็รับรู้ได้ว่าสามีของเธอเป็นที่รักของเพื่อนร่วมวงการและแฟนคลับมากเพียงใด แม้ว่าที่ผ่านมาจะเป็นความรักที่ไม่ได้ออกสื่อ แต่การแสดงออกของดาเรียก็เป็นการบ่งบอกว่าที่ผ่านมาความรักระหว่างอ๋อมและดาเรียนั้นเป็นไปอย่างสวยงาม พร้อมกับที่มือมีแหวนที่นิ้วนางด้านซ้าย ซึ่งที่ผ่านมาดาเรียเธอก็ได้อยู่เคียงข้างอ๋อมเสมอ ต้องบอกเลยว่าในช่วงเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็มักจะมีแต่รอยยิ้มวันที่จีบกันครั้งแรกที่เกาะเต่า ซึ่งโมเมนต์ดังกล่าวก็ถูกเก็บไว้โดยเพื่อนของดาเรีย แม้ว่าจะเป็นโมเมนต์สั้นๆ แต่ก็ซึ้งกินใจมาก หรือแม้แต่อีกคลิปที่ถูกบันทึกโดยแฟนคลับเป็นภาพที่เก็บไว้นานแล้ว เพราะว่า เอฟ ซี ต้องการให้เกียรติความเป็นส่วนตัวของศิลปิน แม้ว่าภาพนี้จะถูกถ่ายไว้เมื่อเดือนพฤษภาคม พร้อมกับบอกด้วยว่าเธอจะเก็บภาพนี้ไว้เป็นความทรงจำ ซึ่งหลายคนพอได้เห็นแล้วก็ชื่นชมเธอที่ให้ความเป็นส่วนตัวและก็ยังให้เกียรติทั้งคู่โดยที่ไม่เปิดเผยออกสื่อ
ว่ากันว่าถ้าคนตายแล้วจะได้ไปสวรรค์ แต่ว่าผมไม่คิดแบบนั้น คนที่ตายไปควรจะเดินทางเข้าไปอยู่ใน
และเรื่องราวความรักที่ไม่ได้ถูกเปิดเผย แต่ตลอดระยะเวลากว่า สี่ ปีที่ผ่านมาก็เป็นอะไรที่สวยงามมาก โดยจุดเริ่มต้นเมื่อราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนที่อ๋อมจะป่วยหนักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดาเรียก็ได้อยู่ข้างอ๋อมเสมอมา เป็นกำลังใจที่สำคัญของกันและกัน แม้ว่าจะไม่ได้ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ในช่วงเวลาสุดท้ายในงานพิธี ดาเรียก็แสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพัน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่กล่าวอำลากันครั้งสุดท้าย ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะไม่ได้หวือหวามากนักแต่อนาคตของทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงจุดที่คิดจะตัดสินใจแต่งงานร่วมกันในอนาคต โดยเรื่องราวนี้ก็ได้ถูกเปิดเผยโดยไต้ฝุ่นตากเพชรรุ่นน้องคนสนิทที่ได้พูดถึงแพลนในอนาคตของอ๋อมกับดาเรียที่ได้วางไว้ร่วมกันว่าจะแต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยและก็ที่ประเทศโปแลนด์บ้านเกิดของฝ่ายหญิง ซึ่งอ๋อมก็มักจะพูดกับเขาเสมอว่าถ้าเขารอดไปได้มางานแต่งด้วยนะล็อกคิวไว้ด้วย ถ้าหากเขารักษาตัวหายแล้วว่าจะแต่งงานกับดาเรียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้ว่าจะเป็นประโยคเพียงแค่สั้นๆ แต่พอได้ฟังแล้วก็บีบหัวใจไม่น้อยเลยจริงๆ และการเดินทางความรักของอ๋อมและดาเรียจะเดินทางมาจนถึงวันสุดท้าย โดยการร่ำลาในครั้งนี้ก็เป็นการจับลงด้วยความคิดถึงกอดปลอบกับแม่สามี ส่งอ๋อมให้กลับคืนสู่สวรรค์สู่ภพภูมิที่ดีแล้ว